สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งทำเอกสารจะข้ามแดนอีกแล้ว เย้ วับมาที่ชายแดนมิตรภาพไทย and เมียนมาอีกแล้วนะคะทุกคนดู จริงๆไม่คิดเลยนะว่าจะได้ข้ามมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย คือน้องแป้งมาส่งของถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะคะ ก็เรารับกันเดี๋ยวเร็วนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าทำปุ๊บเอามาปั๊บเลยนะคะ ก็ทำเอกสารแล้วก็ เออจริงๆของเนี่ยส่งส่งให้พี่โอ้ยพี่นนท์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่เลย ลืมหมวกแดดร้อน และแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะข้ามมาฝั่งไทยนะคะ แล้วก็ในใจคืออยากจะได้ หม้อไร้น้ำมันหม้ออบไร้น้ำมันเหรอคะ เออน้องแป้งว่าจะเดินไปที่โลตัสคนเดียว โอ้ยไม่ใช่เดินไปค่ะ นั่งรถสองแถวไปอุ้ยพูดคนเดียวกับกล้องนะคะ อุ้ยเหมือนน้ำจะท่วมไหมเนี่ย น้ำแดงปีเลย โอ้โหคือเดินมาคนเดียวแบบ สบายมากไม่ต้องรอใคร แต่ว่าเวลาจะเอาของมานะคะสิไม่เป็นไรนั่งรถสีแดงมาเอา นะคะเช้านี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ก็มีคนข้ามไปฝั่งโน้นเหมือนกัน วันนี้ข้ามมาผู้เดียวเด้อพี่น้อง อ่ะติดตามชมน้องแป้ง เข้าประเทศไทยอีกรอบหนึ่งคือตอนนี้คือมันง่ายมากนะคะไปทำเอกสารตรงนี้แค่หนึ่งพันจาร์ดก็เท่ากับสิบบาทนะคะ แล้วก็เวลาไป อุ้ยบัตรขาวน้องแป้งออกมาไหมขอดูก่อน บับมาถึงแล้วประเทศไทยชิวขออัปเดตอีกรอบหนึ่งก่อน อ่ะ คนเดียว <laughs> คนเดียวจริงๆไปหานั่งรถสีแดงกัน ร้อนมากๆเลย โอ้โห มารอบนี้เหมือนเหมือนแบบว่าได้มาส่งถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์จริงๆคือมาปุ๊บเดี๋ยวจะต้องกลับแล้วนะคะก็จะเป็น ค่ะสวัสดีค่ะ เออค่ะก็เจอ เอฟ ซี อุ้ยขอเดิน ในร่มนิดหนึ่งแดดร้อนมากนะคะ โอ้โห นั่งรถสีแดงเออนั่งรถสีแดงนี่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  นี่เลยนั่งรถแดงมานะคะสิบห้าบาทเดี๋ยวจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวไปโลตัสกันอุ้ยคนเดียวดู เขาลงกันหมดแล้วส่วนมากก็มาโลตัสกันนี้แหละ ว้าข้ามถนน แป๊บนึง รถมารถมา เย้โอ้วิ่งเลย โอ้แดดร้อนมาก วันนี้เป็นวันปกตินะคะไม่ค่อยมีคน เอ๊เวลาเรานั่งรถแดงมานะคะก็คือจะมาเลนฝั่งนู้นก็ต้องจอดฝั่งนู้นแล้วก็ข้ามถนนมานะคะ รถไม่ได้ข้ามมาส่งเราถึงฝั่งนี้นะคะจะต้องน่าจะเลยไปถึงที่ขนส่งเนาะ หน้าด่านถึงขนส่งนะคะ นี่ไปแล้วไปอุ้ยรถแดง น่าจะเข้าตรงนี้ แดดร้อนมาก ขอเดินแบบในร่มนิดหนึ่งนะคะ เอ้า ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ อย่างเนี้ยจะมีของขายเต็มไปหมดเลยฝั่งซ้ายแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะเอาวันนี้น้องแป้งจะไปได้อะไรที่ในโลตัสไหมตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้หม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> คือครั้งที่แล้วคือดูไว้แล้วแหละแต่ว่าวันนี้จะมาเอาเลยนะคะก็คือไม่อยากจะสั่งใน ใน Lazada หรือว่าอะไรแบบนี้เลย <laughs> เพราะว่าคือมาถึงที่ชายแดนแล้วว่านั่งรถเมล์มาก็เพียงแค่ เอ่อสิบห้าบาทนะคะก็เลยมาซื้อเอาเองดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็หิ้วไป แต่ก็นั่งรถแดงไปอีกสิบห้าบาทนะคะถ้าเราสั่งก็จะต้อง รอเวลา อ่า ต้องใช้เวลารออีกอะโอเค ไปเข้าห้างกัน คนเดียวโอเคพอเข้ามาในห้างแล้วก็จะ เย็นเลยนะคะมาซอยที่ อยากจะได้มากมากที่สุดเลย คือพอหลังๆมานี่ใช่ไหมคะน้องแป้งเป็นคนที่ทำกับข้าวที่บ้านก็เลยคือรู้สึกว่า เออใช้น้ำมันเยอะมากอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างเช่นถ้วยอย่างเงี้ยน่ารัก เฮ้ยใบละยี่สิบบาท เอ้ยแต่ว่าบางไปนิดนึงนะ บาง แต่ก็ได้อยู่ ยี่สิบบาท แบบนี้เหรอ หม้ออันนี้กระทะแบบนี้ เท่าไหร่ เออแบบนี้ก็โอ้ตอนนี้อันนี้ประมาณหลักเป็นพันเลยเหรอ อันนี้ไงที่อยากได้ อันนี้อันนี้คือครั้งที่แล้วน้องแป้งก็มาดูแล้ว เอ้ยไม่ได้เอาหมวกมาเลย ไปเดินดู อ่ะเห็นแล้วเห็นซอยแล้วเดี๋ยวมาดูอีก คนเดียวต้นโอ้แบบเต็มเลย มีได้หม้ออบมาแล้วนะคะ ราคาในโลตัสก็จะอยู่ที่หนึ่งพันเก้าสิบบาทนะคะโอ้ยคนเดียวในรถแดงดูสิ เพราะว่าจะต้องออกคิวเลย เดี๋ยวก็น่าจะได้รับคนไปเรื่อยๆแหละนะคะ ว้า แดดร้อนมากๆเลยโอ้สบายเลยเมื่อกี้คือนั่งตอนนั่งมานี่นะคะรถอัดแน่นเลย ตอนนี้คือคนเดียวค่ะ สบายเลย บ๊ายบายแล้วตั้ง แล้วเด้อคนเดียวเด้อคอยนั่ง <laughs> ได้แล้วแล้วก็ได้ วิตามินอ้าวเขาใส่ถุงให้แบบนี้อะ <laughs> เด้อ คนเดียวจริงๆอะเราเอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้น้องแป้งก็วาร์ปมาถึงที่บ้านแล้วนะคะคือเมื่อวานเนาะน้องแป้งก็เอ่อ เอาถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์แล้วก็ไปฝากให้พี่ที่แม่สายนะคะพี่นนท์เนาะก็พอไปถึงปุ๊บอ่าด่านก็ใกล้ปิดพอดีเลย <laughs> คือน้องแป้งไปก็คือเย็นแล้วอ่ะคือแบบพอไปถึงก็ใกล้จะมืดนิดๆแล้วเออตกเย็นแล้วแหละนะคะ เออด่านไทยน่าจะปิดประมาณหกโมงครึ่งหกโมงนี่แหละเออพอดีเลยนะคะน้องแป้งก็ได้เอาถั่วเน่าฝากพี่เขาข้ามไปแล้วนะคะอ่าพอตื่นเช้ามาน้องแป้งก็ได้ไปแรกๆว่าจะไม่ <laughs> จะไม่ไปที่โลตัสแล้วนะคะคือในใจว่าอยากจะได้หม้อไอ้ตรงเนี้ยมันติดใจมันค้างใจไว้นานมากนะคะน้องแป้งก็เลยต้องเดินสะพานไปข้ามไปคนเดียวนั่งรถสีแดงไปลงที่โลตัสนะคะแล้วก็ไปซื้ออันนี้อย่างเดียว <laughs> แล้วก็ได้ยาวิตามินมา เอ่ออย่างหนึ่งนะคะก็ได้อันนี้หิ้วมา <laughs> พี่ที่พี่ที่เอ่อ ที่ที่ด่านบอกว่าโอ้น้องแป้งมาได้ของอะไรไปหรอนะ เออคือน้องแป้งไปไปหิ้วมาแบบเนี้ยคือแบบมันถ่ายไม่ได้นะคะคือแบบพอมันเขาไม่ใส่กล่องเขาไม่ใส่ถุงหรือว่ามันไม่มีเชือกดึงอะไรให้เลยถ้าแบบดึงแบบเนี้ยเราเรายังพอถ่ายได้ เอ่อ ข้างหนึ่งเนาะแต่พอคือแบบนี้เราถ่ายไม่ได้เลยนะคะอ่าน้องแป้งก็ได้มาแล้วนะคะหม้ออบไร้น้ำมันที่อยากจะได้มานานมากคือไปดูหลายรอบมากๆแต่ว่า เออไม่ซื้อ <laughs> น้องแป้งจะบอกเลยว่าคนไทยใหญ่ หรือว่าเออคนที่อยู่ฝั่งในประเทศพม่านี้เนาะส่วนมากจะนิยมใช้ของสินค้าไทยมากเป็นจำนวนมากๆเลยนะคะซึ่งก็คือ อาจจะมาตรฐานมากกว่าที่ใช้เหมือนเป็นที่มาทางจีนที่ไม่ใช่เกรด A อะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วของที่มาทางจีนถ้าเป็นเกรด A ก็คือดีดีเหมือนกันนะคะอ่าส่วนมากก็จะนิยมใช้ของที่มันเป็นยี่ห้อของทางประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะคะเท่าที่น้องแป้งสังเกตเวลาไปทีไรหรือว่าเออแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมี เอ่อของเนี่ยที่ใช้ส่วนมากไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างบ้านหรือว่าปูซีเมนต์เป็นกระเบื้องต่างๆนานาอะไรก็แล้วนะคะเป็นจำนวนมากที่สุดที่ใช้ของไทยนะคะที่ในชุมชนน้องแป้งหรือว่าที่เท่าที่น้องแป้งไปเจอมาเนี่ยค่ะ <laughs> อ่าติดใจสินค้าไทยว่าไปนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นของที่ น้องแป้ง หิ้วมาจากโลตัสแม่สายเหมือนกันคือหม้อข้าวเนี่ย <laughs> ก็รู้สึกว่าชอบมากๆมันอุ่นได้มันทำข้าวหนมได้และมันทำอะไรได้หลายๆอย่างมากเพิ่งจะใช้ยังไม่นานแล้วก็ใช้ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะคือเพิ่งจะหุงข้าวเป็นอย่างเดียวอะค่ะไปซอยอันนี้มาอีกอันหนึ่งแล้วคือมันแพงใช่ไหมคะเราก็ไม่ไม่กล้าจะซื้ออย่างเงี้ยแต่โดยรวมพอคิดอีกทีหนึ่งแล้วคือว่าอืมคือแบบเราต้องใช้เป็นชีวิตประจำวันไปแล้วไหนๆก็ซื้อไปเถอะ <laughs> จะอยู่ได้สิบปีหรือว่า เจ็ดแปด ปีก็ว่าไปซื้อไปมันยังไงมันก็คุ้มอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ก็เลยตัดสินใจเป็นแบบนี้ไปนะคะ ไอ้โอ๊ยตอนนี้มาเกะดูกัน แกะดูกันนะคะ มันอุ่นได้ทั้งวันได้เลยเนาะแบบหม้อข้าวเนี่ยน่าจะหลายตังค์มากเลยนะเนี่ยประมาณ สองพันกว่าเกือบสามพันไหมคะน้องแป้งไปหิ้วจากโลตัสมาตอนนั้นไปกับเพื่อนนะคะอันนี้ก็คือซื้อมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าให้พี่เขาไป เออคือแบบซื้อต่อไปแล้วพี่เขาฝากซื้ออย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เลยไปซื้อมาใช้เป็นของส่วนตัวไปเลยอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้าง หัวปลั๊กนะคะ โอ้ไปไม่สายมารอบนี้ไวมากไปไปเมื่อวานมาวันนี้ คือออกออกมาเลยนะไปแค่รถบัสก็มาแล้ว อุปกรณ์มีอะไรบ้างไม่มีอะไรแล้วเนาะ ตอนนี้ ก็คือเหมือนกับว่าที่น้องแป้งตัดสินใจซื้อเนี่ย คือเราทำกับข้าวแล้วเรารู้เลยค่ะว่าเราจะทอดปลาหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยเหมือนเราเนี่ยได้กินน้ำมันเยอะมากๆอ่ะ มันคือมันไปสะสม ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนอ้วนก็จริงนะกินน้ำมันแล้วอ้วนหรอมันไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นเหมือนเป็นมันไปเกาะอะไรอยู่ในบนตัวเรามากกว่า <laughs> กลัวกลัวว่า โลกอนาคตเราไม่รู้อย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องเอ่อรักษาสุขภาพไว้ก่อนถึงแม้เราจะเป็นคนผอมก็จริงนะคะทุกคน <laughs> แต่เราก็เป็นคนผอมจะต้องแข็งแรงนะคะเออลุยละลุยได้ทุกที่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เอออย่างเช่นไปดอยไงอ่ะเป็นคนผอมเราก็ถึงเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเราแบบเป็นคนผอมไม่ได้อ่อนแอนะแข็งแรงอยู่นะอย่างเงี้ยเราโชว์ฟา power ไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะอุ้ยสวยมากๆเลย แบบนี้เลยนะคะก็ คือมันมันจะมีสองแบบนะคะในในโลตัสอันเล็กกว่านี้อันหนึ่งแล้วก็ อันนี้ใหญ่อันนึง น้องแป้งก็ไปดูรีวิวมาหลายครั้งมากๆแล้วแหละว่าคือเห็นโฆษณาเนาะเออเขาโฆษณาดีมากนะคะ หม้ออบ หม้ออบอะไรนะคะหม้ออบ อะไรอ่านยังไงอ่ะ โอ้มีตัวสแกนอะไรด้วยนะและข้างในก็จะมีประมาณนี้ เนี่ยเอาออกได้ไหม มันต้องเอาออกได้สิ อ๋อ ยังใช้ไม่เป็นออกกดตรงนี้ไหม เกือบหัวใจฉันจะหล่น <laughs> มันไม่มีที่วางเลย ทำไมไม่ทำดีๆอ๋ออย่างนี้ไงอันนี้ตัวอะไรมัน ตัวอะไรมันเนี่ย อ๋ออย่างนี้เหรอมันเหมือนตะแคงเหลียกเข้าไปไหม <laughs> นะคะ คือลืมไปว่าอยากจะกินแบบเหมือนเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยคือเป็นเอาไปใส่แล้วก็อบมาแป๊บนึง อ๋อมีตัวกดตัวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็คือดีใจมากนะคะเข้าครัวทุกวันแล้วรู้สึกว่า เออมีความรู้สึกแบบนี้เลยว่า เราต้องมีแล้วอย่างเนี้ยค่ะ โอเคก็วันนี้ก็เป็นการมาบอกว่า เป็นคนฝั่งที่อยู่ในประเทศพม่าเป็นจำนวนมากที่สุดที่ชอบใช้สินค้าไทยมากกว่านะคะถ้าเป็นของจีนหรือว่าของใช้ในครัวเรือนหรือว่าในบ้านเนี่ยเออมักจะเป็นของสินค้าไทยมากกว่านะคะอ่าถ้าเป็นขนมแบบนี้เนี่ยที่บ้านน้องแป้งเนี่ยถ้าเป็นอาหารเอ่อขนมจีนเนี่ย เป็นยี่ห้อจีนเนาะ แทบจะไม่ค่อยอยากจะกินกันเลยนะคะถ้าอยากกินเป็นอาหารสดก็นอกจากที่แบบว่าเราทำเองเป็น ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยหรือว่าเอ่ออะไรที่เราทำเองได้อาหารพื้นบ้านที่แบบเราทำมาจากแป้งเองโดยที่ไม่ไม่ต้องใส่สารไม่ต้องใส่อะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าแบบนั้นเอ่อ อร่อยมากกว่านะคะ ค่ะวันนี้ก็มาบอกเพียงแค่เท่านี้นะคะว่าน้องแป้งได้ไปแม่สายรอบนี้ก็ได้หม้อนี้มาเป็น <laughs> ติดไม้ติดมือมาถึงบ้านเชียงตุงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีคลิปมาฝากที่เพียงเท่านี้นะคะ อี พี หน้านะคะน้องแป้งมีมีแนวว่าอยากจะไปจอยกับกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็มีสองงานที่น้องแป้ง จะไปนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานน้องแป้งแล้วก็ติดตามช่องน้องแป้งเชียงตุงแล้วก็เชียงตุงแต่ซีรีส์ไว้ด้วยนะคะแล้วจะเอาคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคนเร็วก็จะต้องลุยแล้วนะคะทุกคนต้องสู้ค่ะเย้ บ๊ายบาย